ครุกาบัติสามารถแสดงอาบัติเพื่อความหมดจดได้หรือไม่ นี่ครุกาบัตินะฮะ แสดงอาบัติเพื่อความหมดจดได้หรือไม่ มีครุกาบัติอย่างหนึ่งฮะแสดงอาบัติเพื่อความหมดจดได้ ก็คือปาราชิก การละปฏิญญาความเป็นภิกษุท่านใช้คำว่าเป็นการแสดงอาบัติของปาราชิก แต่ถ้าหากว่าเป็นครุกาบัติกล่าวคือสังฆาทิเสสไม่สามารถที่จะแสดงอาบัติ แบบเทศนาคามินีเหมือนอย่างทุลใจเป็นต้นได้นะครับ มีคำถามที่สองคำถามแรกนี่เป็นคำถามคล้ายๆคำถามหลอกนะฮะ คำถามที่สองหากทำไม่ได้เหตุใดในการกล่าวแสดงของบางตำราจึงมีบทว่า สัพพาคารุละหุกาอาปติโยอโรเจมิ คำนี้ไม่ใช่เป็นการแสดงอาบัตินะฮะเป็นการบอกอาบัติหนัก ถ้าหากว่าสำนักใดแต่งแบบนี้นะรอดเลยนะฮะก็คือ ตั้งใจว่าจะบอกอาบัติสังฆาทิเสสนั่นแหละแต่จะไปบอกว่าอาจารย์ครับผมต้องอาบัติสังฆาทิเสสครับอาย แต่อาศัยว่าเราจะบอกอาบัติหนักด้วยคำนี้ สัพพาคารุโลกาอาปัตติโยอโรเจมิ ผมขอบอกอาบัติหนัก อาบัติเบาทั้งหมด ตอนบอกอาบัติเบา ไม่ชื่อว่าเป็นการแสดงอาบัติเบา แต่ในคราวที่บอกว่าผมบอกอาบัติทั้งหนักทั้งเบาทั้งหมด อาบัติเบายังไม่ถูกแสดงแต่อาบัติเบาเนี่ยจะมีขั้นตอนต่อไป แต่อาบัติหนักชื่อว่าเป็นการบอกแล้วนะครับภิกษุรูปใดก็ตามที่ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ไม่ต้องการที่จะปกปิดไว้พอใช้คำนี้ก็ชื่อว่าเป็นอันไม่ปกปิด เมื่อไม่ปกปิดอาบัติสังฆาทิเสสข้อใดข้อหนึ่งที่ตนต้อง เหตุแห่งการที่จะต้องอยู่ปริวาสเท่าจำนวนวันที่ปกปิดก็ไม่มี ถ้าหากว่าจะทำคืนให้ตนเองพ้นจากอาบัติสังฆาทิเสสนี้ก็ขอมานัต6 ราตรีและประพฤติข้อวัดของมานัตนั้นครบ6 ราตรีก็ขออภานกสงฆ์วีสติวรรคสงฆ์ก็ให้อภานก็ถือว่าเป็นผู้ที่พ้นจากอาบัตินั้นนะครับ ฉะนั้นสำนักที่มีการประกอบศัพท์แบบนี้ก็เป็นการช่วยเปลื้อง ภิกษุให้พ้นจากการปกปิดอาบัติสังฆาทิเสสได้นะครับ